มาแล้วมาแล้วนี่วันนี้พี่บ่าวอยู่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะจะมาหาของกินเห็นเขาบอกจะมีก๋วยเตี๋ยวลุงพล เดี๋ยวพี่บ่าวไปหาก่อนมาร้านอยู่น้อยร้านของกินเยอะเต็มไปหมดเลยทั้งสองฝั่งถนนนะครับจะมีของกินเยอะมาก มีทุกอย่างให้เลือกสรรณถนนลาดพร้าวร้อยหนึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปหาก๋วยเตี๋ยวลุงพลดีกว่าเขาบอกว่าลุงพลมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนี้เราไปดูซิว่าลุงพลเปิดอยู่ตรงไหนปะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ
นี่พี่บ่าวมาถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวลุงพลหรือร้านบะหมี่ลุงพลลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเขาขายอะไรบ้าง
เอา ข้าวหมูแดงพิเศษครับ
ผมเอา เกี๊ยว น้ำต้มยำ
ร้านอะไรคะเนี่ย
ร้านบะหมี่ลุงพล
ลุงพลใครรู้จัก
เออ ก็เนี่ยแนะนำมาบอกว่าร้านนี้อร่อย
น้องแนะนำ
เออก็เลยอยากมากินอยากมากินร้านนี้นานแล้วอ่ะน้องแนะนำใช่
น้องรู้จักใช่ไหม คุณคุณลุงพลมานั่งด้วยได้ไหม
ไม่ได้หรอก ลุงพลไปร้องเพลง นี่ อาหารที่เราสั่งมาแล้วอันนี้เกี๊ยวน้ำต้มยำ ส่วนอันนี้เกี๊ยวแบบธรรมดาไม่ต้มยำนี่บะหมี่แห้ง อันนี้ข้าวหมูแดง แต่พี่บ่าวจะกินเกี๊ยวน้ำต้มยำเพราะเราชอบอะไรแซ่บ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 แต่น้องของน้องเอาอะไรกินเลย อร่อย เอานี่ไหม เอ๊ะวันนี้จะได้เจอลุงพลไหมนะ เห็นน้องบอกว่าลุงพลไปฟิตเนสเหรอ
ไม่รู้ไปหรือยัง
เหรอ
แล้วเจอกันได้ยังไงอ่ะ
เจอที่ฟิตเนส
เจอใคร เจอฟิตเนส น้องมากินร้านนี้บ่อยแล้วเหรอ
มาบ่อย
เหรอ แสดงว่ากินบ่อยเป็นลูกค้าประจำอย่างนี้ก็ได้ส่วนลด
แล้ววันนี้จะเจอลุงไหม
เห็นลุงแล้วแบบ เดี๋ยวลุงบอกลุงไปฟิตเนส
เจอลุงที่ฟิตเนสเหรอ
อืม โน่นน่ะน้องอ่ะเจอลุงที่ฟิตเนส พี่บ่าวไม่ได้เจอพี่บ่าวไม่ไปฟิตเนสตรงนี้ ไกลเกิน
ทำไมไม่บ่าวมากินถึงนี่
อยากก็น้องว่าร้อย
แล้วอร่อยไหม
ร้อย ร้อยดี คือแซ่บไหม ร้อยไปแล้วนะแบบร้อยดี มาได้ไปก็บอกร้อยอย่างแรง อ่ะลุงพลมาพอดีเลยลุงพลเก็บตังค์ด้วยครับ
ครับผม
ตังค์เท่าไหร่
อ่า สามสิบห้าสี่สิบสี่สิบ บะหมี่เกี๊ยวแห้งสามสิบห้าบาทครับบะหมี่ต้มยำสี่สิบข้าวหมูแดงสี่สิบร้อยสิบห้าบาทขอรับ
อันนู้นด้วยครับ
คิดยัง
อ่านี่แถมอันนี้แถม
โอ้ยทำไมใจดีอ่ะ
ใจดีจังเลยลุงพลเดี๋ยวมากินหลาวันหลัง <laughs> เท่าไหร่นะครับ
ร้อยสิบห้าบาท
ห้าบาทให้ร้อยยี่สิบแล้วกันนะครับ
ร้อยยี่สิบบา
Okay.
<laughs> ขอบคุณครับ
ทครับรับแล้วได้รับเงินแล้วด้วยความขอบคุณยิ่ง
แล้วนี่ร้านเปิดกี่โมงครับลุงพล
เปิดเปิดห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนี่ทุกคนมากินกันได้นะครับลาดพร้าวร้อยหนึ่งร้านลุงพลเนี่ยอยู่หน้าห้างทองมิ่งมงคลนะลุงพลเปิดห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มว่างๆเพื่อนๆก็แวะมาทานบะหมี่ร้านลุงพลได้นะครับชื่อร้านบะหมี่นายพลอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับเนี่ย
ครับ
Okay.
เปิดห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มอยู่ร้านหน้าห้างทองมิ่งมงคลนะครับผม น้ำซุปอร่อยมากเมื่อกี้พี่บ่าวสั่งเกี๊ยวน้ำต้มยำอร่อยแซ่บ ใครอยากจะกินก็มาลองมาชิมได้เลยนะครับ เนี่ยแล้ววันนี้ลุงพลไปฟิตเนสหรือเปล่า
เห็นลุงพลเขาบอกว่าจะไปอยู่แต่เนี่ยว่าจะพัก
อ๋อ อ๋อเนี่ยขี้เกียจแล้วนะวันนี้นะกินเที่ยวเยอะแล้วพอ <laughs> โอเคงั้นก็พักไม่ต้องไป